วันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬส่งมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดบึงกาฬตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยภายใต้โครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนเกษตรกร ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด รายและจำนวนเมล็ดพันธุ์ข้าว หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อปัจจัยการผลิตของเกษตรกรและเพื่อฟื้นฟูเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามฤดูกาลหลังน้ำลดณศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บึงกาฬลงพื้นที่สังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือวันสิ้นปีณบัญชีสหกรณ์การเกษตรพรเจริญจำกัดและสหกรณ์การเกษตรเมืองบึงกาฬจำกัดเพื่อพิสูจน์ความมีอยู่จริงของสินค้าคงเหลือ วันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดบึงกาฬดำเนินการปล่อยสินเชื่อเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสินเชื่อรายบุคคลกรณีรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทตามอำนาจปฏิรูปที่ดินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ หนึ่ง จำนวนเงิน สองล้านสี่แสน บาททั้งหมด ห้า กลุ่มเกษตรกร ห้าสิบสอง รายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปใช้สนับสนุนด้านเกษตรกรรมของกลุ่มเกษตรกรณพื้นที่อำเภอพรเจริญอำเภอโซ่พิสัยอำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ วันที่ สามถึงสี่ เมษายน และวันที่ แปดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬดำเนินกิจกรรมจัดอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงานการปลูกพืชทางเลือกใหม่เวทีที่ หนึ่งถึงสอง ให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการปรับเพิ่มผลิตภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินและทรัพยากรตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก AgriMap ในหัวข้อดังนี้ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับการเลือกปลูกและดูแลพืชทางเลือกได้แก่ทุเรียนกล้วยหอมทองและมะพร้าวน้ำหอม ณ สพก.เครือข่ายด้านไม้ผลในเขียวบุตรอินหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลถ้ำเจริญ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ สอง การเลือกปลูกกล้วยหอมทองตั้งแต่การเพาะปลูกการดูแลระบบน้ำการเก็บเกี่ยวและช่องทางการจำหน่ายรวมถึงกิจกรรมเยี่ยมชมแปลงเกษตรณสวนกล้วยหอมทองนายนิพนธ์ประถมหมวดหมู่ที่ สิบห้า ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ สาม ความรู้เกี่ยวกับการเลือกปลูกมะพร้าวน้ำหอมตั้งแต่การเพาะปลูกการดูแลระบบน้ำการแปรรูปและช่องทางการจำหน่ายรวมถึงกิจกรรมเยี่ยมชมแปลงเกษตรณสวนมะพร้าวน้ำหอมนายถนอมเงินขาวตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬพร้อมทั้งสร้างการรับรู้การจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในสวนไม้ผลสู่การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรของจังหวัดบึงกาฬ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการชลประทานบึงกาฬร่วมประชุมการตรวจติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคตามนโยบายรัฐบาลเขตตรวจราชการที่ สิบ พื้นที่จังหวัดบึงกาฬของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมณห้องประชุมเจติยาคีรีชั้นสองศาลากลางจังหวัดบึงกาฬเพื่อติดตามการปฏิบัติราชการรับฟังสภาพปัญหาผลการแก้ปัญหายาเสพติดการเตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้งภัยพิบัติและร่วมลงพื้นที่ตรวจราชการโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านโพนทองตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมค่ายบำบัดยาเสพติดค่ายคืนคนดีสู่สังคมกองร้อยอสณที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยก่อนจะเข้าประชุมบูรณาการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอพรเจริญณหอประชุมโรงเรียนพรเจริญวิทยาอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬต่อไป วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬดำเนินโครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนะวรขัตติยราชนารีโดยมีกิจกรรมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพสัตว์มอบเวชภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพสัตว์และกิจกรรมผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวเพื่อลดจำนวนประชากรสัตว์ณองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬจัดอบรมเกษตรกรชาวสวนยางหลักสูตรถ่ายทอดเทคโนโลยีผ้าเคลือบน้ำยางพาราเพื่อการเกษตรณศาลาประชาคมบ้านสมประสงค์หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหอคำ อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬลงพื้นที่ณศาลาประชาคมบ้านโนนสวนปอ ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สืบเนื่องจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬได้รับแจ้งปัญหาเกี่ยวกับความเดือดร้อนการขาดแคลนน้ำสะอาดในการอุปโภคบริโภค และได้ประสานงานเครือข่ายน้ำชุมชนมูลนิธิอุทกพัฒน์มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการน้ำชุมชนให้แก่เกษตรกร และรับฟังปัญหาของเกษตรกรในการหาแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ซึ่งมีเกษตรกรในพื้นที่ร่วมแสดงความคิดเห็นและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำชุมชนเพื่อใช้ในการวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับชุมชนให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนต่อไป วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬร่วมรับมอบผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กจากองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดบึงกาฬและหน่วยงานภาครัฐ ร่วมสนับสนุนและกระจายสินค้าผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กเพื่อรณรงค์ดื่มนมและช่วยเหลือสหกรณ์โคนมเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมรวมทั้งเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กซึ่งผลิตจากนมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สำนักงานประมงจังหวัดบึงกาฬดำเนินกิจกรรมลงหนองนำสัตว์น้ำขึ้นใช้ประโยชน์และติดตามตรวจเยี่ยมจัดเก็บข้อมูลพร้อมทั้งให้คำแนะนำการบริหารจัดการแหล่งน้ำในชุมชนโครงการสินค้าเกษตรกิจกรรมสนับสนุนธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมณบ้านห้วยไม้ซอดตำบลปากคาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬโดยชุมชนขายบัตรจับปลาจำหน่ายราคาบัตรละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อเครื่องมือประมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบรายชนิดสัตว์น้ำที่จับได้ได้แก่กุ้งก้ามกรามปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอไทยปลานวลจันทร์และปลายี่สกซึ่งรายได้จากการจัดกิจกรรมจะนำเข้าชุมชนเพื่อพัฒนาหมู่บ้านในกิจกรรมต่างๆต่อไป วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬตรวจรับงานในโครงการบริหารจัดการดินและน้ำทั้งบนดินและใต้ดินในพื้นที่ภัยแล้งเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตของเกษตรกรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พื้นที่ตำบลนาดง อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬเพื่อให้งานถูกต้องตรงตามแบบมาตรฐานและเกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบึงกาฬจัดประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบึงกาฬชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬเพื่อสนับสนุนงานและภารกิจของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบึงกาฬในการแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬจัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัดบึงกาฬครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬศาลากลางจังหวัดบึงกาฬชั้นหนึ่งเพื่อติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬการรายงานสภาพอากาศติดตามความก้าวหน้าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามระเบียบกระทรวงการคลังการเฝ้าระวังภัยด้านการเกษตรและสถานการณ์โรคระบาดรวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด่านตรวจพืชบึงกาฬดำเนินการควบคุมกำกับและดูแลการนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด